สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้จับผึ้งแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือนตุลาครับ นี่ก็เข้ามาตั้งแต่เดือนเมษาครับหลังนี้ก็เพิ่งได้มาจับช่วงนี้ครับเป็นการจับครั้งแรก เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีน้ำผึ้งดีหรือไม่
น่าจะ ใส่โคมดีว่าครับ ลุกลุ
อะไรก็
ไอ้น้ำผึ้งเอาใส่โคมมือตัวใส่ข้างนี้ก่อนต่อไปใส่แล้ว
เดี๋ยวแต่มัน ใส่ได้ฟรีใส่ตั้งก็ได้ที่ก็บาทฟรีใส่นู่น
ไม่อย่าใส่หมดตั้ง อ๋อ
หมายปั๊บตั้งข้างบนล่างไหนช้างมันได้คอยกว้าง ตั้งข้างบนล่างมันเคลื่อนนี่
มันไม่ก็
หนูซื้อมาพูดไอ้หลังพึ่งนั่นเลยนะ นี่ครับชิ้นที่หนึ่งตัดกันเลยครับ นี่ก็เลยครับตัดตัวน้ำชิ้นที่หนึ่ง หลังนี้ก็ลายเพ่นอยู่ครับ นี่ครับออกมาเร็วน้ำผึ้งก็ใช้ได้ครับถึงไม่พิษต้าเหมือนเดือน4เดือน5ออกมาเร็วครับน้ำผึ้ง นี่หลังนี้ก็ช่วงนี้ก็เดือนตุลาแล้วครับจับน้ำผึ้งก็ไม่ไกลเยอะเท่าไร ถ้าเคยต้องการน้ำผึ้งก็ติดต่อสอบถามได้ครับ เบอร์โทรศัพท์0817471800ครับ ไอดี ไลน์ mon1800 เฟสบุ๊คบ่าวมลฟาร์มครับ นี่ครับน้ำปิดตาสวยแฟนนี้ นี่ครับ นี่คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติครับที่ทางบ่าวมลฟาร์มอยู่ครับ ซึ่งจะเป็นเดือนตุลาแล้วครับแต่น้ำผึ้งก็ยังมีครับช่วงนี้ ชั้นต่อไปครับตัดตัวอ่อนอ้อมมาครับตัดตัวอ่อน นี่ครับตัวอ่อนตัวเต็มสวยครับตัวนี้ก็ ตัวอ่อนสวยๆแล้วก็ตัดหัวน้ำครับ ซึ่งที่ทางบ่าวมลฟาร์มเลี้ยงครับตอนนี้ก็ ไม่มีการให้อาหารใดๆทั้งสิ้นครับก็เป็นน้ำผึ้งจากดอกไม้ป่าในธรรมชาติครับ เพราะว่าตามในสวนยางยังมีต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะครับจะเป็นดอกหญ้า ดอกเถาวัลย์ต่างๆครับมากมายที่ผึ้งหากินแล้วก็มีดอกป้ามเกสรป้ามด้วยครับ ทำให้มีความอุดม สมบูรณ์เยอะครับ ได้เลย นี่ครับตัดตัวอ่อนเลยครับชั้นต่อไป ตัวอ่อนเต็มเลยครับแผ่นนี้ ช่วงเดือนตุลาช่วงนี้ครับผึ้งบางรังก็เริ่มทิ้งรังแล้วครับ ทิ้งรังไปหาที่อยู่ไม่ครับรังแต่อยู่ก่อเก้านานๆเก๋ๆส่วนบางรังก็ทำท่าทิ้งรังครับแต่ก็ยังไม่ทิ้ง บางรังก็ไม่มีน้ำบางรังก็มีน้ำครับ ช่วงนี้บางรังเราสามารถจับรบซ่องได้ครับ แต่ว่ารังนี้ก็เป็นรังที่จับรบเละครับ ออกมาเลยครับหัวน้ำสวยๆ ปิดตาสวยครับ ชั้นต่อไปตัดตัวอ่อนครับ นี่ครับตัวอ่อน หลังจากตัดตัวอ่อนแล้วตัดหัวน้ำครับ แบ่งครึ่งแล้วก็ตัดออกมาเลยครับ รวงสวยๆหัวน้ำ น้ำผึ้งช่วงนี้จะเป็นฟองปลาขวดนิดๆนะครับเพราะว่าความชื้นในน้ำผึ้งมันค่อนข้างจะเยอะฝนมันตกครับเพราะเป็นน้ำผึ้งฤดูฝน ฝนก็เลยตกเยอะ ช่วงนี้ก็ตกเหมือนจะทุกวันนะครับแต่ว่าก็ยังมีน้ำผึ้งอยู่บ้างครับ นี่ก็ตัดตัวอ่อนแล้วครับชั้นต่อไป รังผึ้งชุดนี้ทำจากไม้ทั่งครับ นี่อายุรังก็ประมาณสัก3 ปีครับ อายุรังผึ้ง3 ปีก็มีความสมบูรณ์อยู่สัก 95% ครับ เพราะว่ารังส่วนใหญ่ก็ไม่ขายได้ทุกคนครับ ทุกแต่เราอ่องฝนบ้างเล็กน้อยครับเวลาฝนตกหรือฝนสาด ไม้หน้าเลื้อยหน้าหกคุ้น ไม้หลังนี่ นี่ครับออกมาแล้วแผ่นต่อไปหัวน้ำสวยๆขาวๆครับ เทฝั่งตรงข้ามครับทีนี้โดยที่เราจะเว้นไฟนี่ไว้ฝั่งนี้มันมีตัวอ่อนอยู่ ฝั่งตรงข้ามฝั่งครอบฝั่งนู้นตัวอ่อนไม่ใครมีครับก็ต้องเว้นฝั่งที่มีตัวอ่อนไว้ นี่ก็ใส่ออกมาแล้ว ก็มีน้ำผึ้งอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่ปิดตา ฉันครอบส่วนใหญ่จะไม่ขายปิดตาแต่ก็มีน้ำผึ้งอยู่บ้าง ฉันนี่ปิดตาน้ำผึ้งถังแผ่นเลยครับนี่ครับแผ่นนี้น้ำผึ้งถังแผ่น ปิดตาสวยอยู่แผ่นนี้ เลือกกี่ชั้น ชั้นต่อไปครับตัดชั้นต่อไป นี่แผ่นนี้ก็ปิดตาสวยถังแผ่นเหมือนครับน้ำผึ้ง ชั้นต่อไปแบ่งครึ่งครับ แบ่งครึ่งออกมาเลยครับเอาตัวอ่อนออกมาแล้วก็ครึ่งตัวอ่อนมานู่นเรายกไว้ให้มัน ครับออกมาแล้ว นี่เป็นน้ำผึ้งทั้งชิ้นเลยครับ ชั้นต่อไปแบ่งครึ่งเหมือนครับเอาแต่ส่วนที่มีน้ำผึ้งส่วนที่เป็นตัวอ่อนเว้นไว้ให้มัน เพื่อไม่ผึ้งของเราหนีรังอะครับ แต่ถ้าหลังในนี่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอว่าฤดูกาลต่อไปมันก็มาอยู่อีกอะครับ ครับดวงข้าวข้าวสวยๆ เสร็จแล้วก็เอาทิ้งนะ เรียบร้อยครับวิธีการจับผึ้งหลังนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ